สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการ WRWL Channel กับคอมมี่เหมือนเดิมนะคะ
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도
วันนี้นะคะคอมมี่ก็จะมาบอกว่าโจจูคอลลาเจนนะคะ วิธีสังเกตดูของปลอมหรือว่าของแท้นั้นดูยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะคอมมี่ขอไปพูดถึงเรื่องของโรงงานการผลิตตัวโจจูคอลลาเจนก่อนนะคะ โจจูคอลลาเจนจะผลิตที่โรงงานทั้งหมดสองที่นะคะ โดยสองที่นี้จะมีแหล่งผลิตสองโรงงาน แต่จะมีคุณภาพและวัสดุที่ใช้เป็นส่วนประกอบในการผลิตเนี่ยใช้วัสดุเดียวกันมีคุณภาพเหมือนกันนั่นเองค่ะ เพียงแตกต่างไปตามแพ็กเกจของแต่ละโรงงานนั่นเองค่ะและด้วยความที่กระปุกเนี่ยมีสองแบบใช่ไหมคะ จึงมีลูกค้าบางคนนะคะทักมาถามคอมมี่ว่าพี่คะแบบไหนคือของแท้แบบไหนคือของปลอมคะทำไมหนูซื้อมาแบบนี้กระปุกไม่เหมือนกันเลยค่ะ บางกระปุกคือแบบมีตัวที่แบบนูนๆขึ้นมาบางกระปุกไม่มีตัวนูนขึ้นมา อันไหนของแท้ของปลอมคะโดยข้อที่หนึ่งค่ะ กระปุกของเรานะคะ มีทั้งหมดสองแบบนะคะ มีจุดแตกต่างกันคือบนฝาจะเขียนว่า Prime Rose นะคะ แต่ละอันจะมีความแตกต่างกันค่ะ Prime Rose นะคะ อ่า อันนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบโรงงานแรกนะคะ อันนี้จะเป็นโรงงานแบบที่สองนะคะ ดูเลย ต่างกัน แต่ก็เหมือนกันนะคะ โดยโรงงานแรกนะคะ จะมีคำว่า Prime Rose นะคะ อยู่เขียนติดกันนะคะ แต่โรงงานที่สองจะมีคำว่า Prime Rose เนี่ยอยู่ห่างกันนั่นเองค่ะ และก้นขวดที่หนึ่งมีการสลักคำว่า เจ็ด ดี ค่ะ เจ็ด ดี นะคะ ขวดที่หนึ่ง และก้นขวดที่สองมีสลักคำว่า เจ็ด ยู นะคะ นี่จะเป็น เจ็ด ยู นะคะ จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยค่ะ เจ็ด ยู นะคะ ข้อที่สองนะคะ สินค้าโจจูคอลลาเจนเนี่ยค่ะ ที่เป็นของแท้ต้องมีการจำหน่ายผ่านตัวแทนของบริษัทเท่านั้นนะคะ ที่มีบัตรตัวแทนในราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ข้อที่สามค่ะ สินค้าโจจูคอลลาเจนไม่มีขายผ่านทาง Shopee Lazada และช่องทางการขายที่ดูไม่ปลอดภัยค่ะ ในราคาและรูปแบบการขายที่ไม่เป็นไปตามบริษัทกำหนด เพราะบริษัทจะกำหนดโปรโมชั่นและราคาให้เป็นเหมือนกันในทุกตัวแทน ถ้ามีร้านไหนขายต่ำกว่า สองร้อยเก้าสิบ บาท ร้านนั้นทางบริษัทไม่การันตีได้นะคะ ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอม เพราะของแท้จะเริ่มต้นกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่บริษัทจัดอยู่ณตอนนี้ค่ะทุกคนและสุดท้ายนะคะ หากเพื่อนๆซื้อมาจาก Shopee หรือว่า Lazada นะคะ หรือช่องทางการขายอื่นที่ไม่ใช่เป็นตัวแทนโดยตรง ด้วยความห่วงใยนะคะ คอมมี่ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่ซื้อสินค้าจากทาง Shopee หรือ Lazada เพราะขายในราคาที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่บริษัทตั้งไว้ แนะนำให้ซื้อผ่านตัวแทนก็คือคนที่ขายก็คือคอมมี่เองนะคะ หรือตัวแทนคนอื่นที่มีบัตรตัวแทนนะคะ โปรโมชั่นนะคะจะมีหนึ่งกระปุกนะคะ สองกระปุกนะคะ สามกระปุก และห้ากระปุกเท่านั้นค่ะโดยคอมมี่ก็ร้านคอมมี่นะคะ ก็จะขายตามแบรนด์เลยนะคะ โดยหนึ่งกระปุกนะคะ คอมมี่ขาย สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ส่งเร็วมากนะคะ จะมีทั้งเก็บเงินปลายทางด้วยหรือว่าโอนปกติก็ได้นะคะ Wallet คอมมี่ก็มีนะคะ อ่า ต่อไปสองกระปุกค่ะ สองกระปุกนะคะ เอาไปเลย ห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรีด้วยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ และมี สาม กระปุก สาม กระปุก แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทส่งฟรีเหมือนกันค่ะ และโปรสุดท้ายโปรสุดคุ้มค่ะ ห้า กระปุกสุดคุ้ม ห้า กระปุก หนึ่งพัน บาทเอาไปเลยนะคะ ราคาเลทตัวแทนเลยนะคะ สามารถเปิดบิลได้นะคะ แล้วก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ห้า กระปุก หนึ่งพัน บาทคุ้มมากเลยนะ ตกกระปุกเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่อะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เนาะ ถูกมากค่ะต้นๆเนาะคือแบบโอเคมากเลย ใครสามารถที่อยากจะเอาไปทานอะเดือนเดียวคุ้มๆเลย เอาไปเลยค่ะ ห้า กระปุกทานกับครอบครัวก็ได้ทานกับเพื่อนก็ได้ หรือเอาจะไปขายเป็นขายปลีกก็ได้นะคะ รับรองว่าคุ้มมาก ห้า กระปุก ยังไงคอมมี่ขอฝากโจจูคอลลาเจนไว้ด้วยนะกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นความรู้ในการดูคอโจจูคอลลาเจนก็จะมีของแท้หรือของปลอมนะคะ ดูยังไงทั้งหมด สาม ข้อที่คอมมี่ก็ได้บอกไปเนาะแต่ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ตรวจพบนะคะว่าจะมีสินค้าปลอมขึ้นมาเมื่อไหร่แต่ถ้ามีสินค้าปลอมขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยทางคอมมี่นะคะจะรีบอัดคลิปวิดีโอนะคะและแจ้งให้ทุกคนทราบภายในทาง YouTube หรือว่าทาง ไอ จี หรือ Facebook นะคะ สามารถติดต่อซื้อโจจูคอลลาเจนนะคะ นี่ติดต่อคอมมี่มาได้เลยนะคะ ตอนนี้คอมมี่ก็จะมีตัวแพ็กเกจตัวใหม่แล้วนะคะ จะเป็นตัวนี้ที่มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแพ็กเกจใหม่เลยนะคะผลิตจากโรงงานสองที่เนาะ ตอนนี้จะเป็นตัวใหม่ที่คอมมี่มีล็อตเก่าคอมมี่ได้ขายหมดแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อของคอมมี่ก็คือจะมีเพจ Facebook นะคะ แล้วก็มี ไอ จี มี ไลน์ นะคะ โดยคอมมี่ก็สะดวกตอบไลน์มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะตอบเร็วมากเลยนะคะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยสามารถตอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนคอมมี่มีการไปทำทำงานหรือว่าไปทำธุระอาจจะตอบช้าก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านในที่นี้ด้วยนะคะแต่ยังไงก็ฝากร้านคอมมี่นะคะ WRWL โจจูคอลลาเจนนี้นะคะ ไว้ด้วยนะคะทุกคน
How, how you like that? How you like that?
และคอมมี่จะมาทำคลิปอะไรต่อไปเกี่ยวกับโจจูคอลลาเจนนะคะ อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้กับคอมมี่ด้วยนะคะ แล้วคอมมี่ก็จะมาบอกเคล็ดลับต่อไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับโจจูคอลลาเจนและเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้คอมมี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ